สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันไม้นะครับ วันนี้นะครับ วันอาทิตย์วันหยุดนะครับ เข้ามาดูนะครับ ปลูกปาล์มนะครับแปลงนี้ผมปลูกปาล์ม ครับเก้าคูณเก้า ปลูกเสร็จไปประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ อันนี้ก็วางถนนนะครับ ปลูกเสร็จก็วางถนน นะครับ ทั่วทั้งแปลงเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็เข้ามาทำนะครับ แปลงนี้นะครับ ซึ่งเป็นแปลง ปลูกยางนะครับ ปลูกยางไว้ก่อนแล้วก็มาปลูกไม้ป่า ตอนนี้ยางก็ประมาณหกปี นะครับ ไม้ป่าก็เข้าปีที่สี่ เพราะปลูกยางประมาณสามปีแล้วก็ลง ไม้ป่านะครับ นี่ก็ ให้แมคโครนะครับ ขุดระหว่างแดนนะครับ ขุดคูนะครับ ขุดคูลักษณะอย่างนี้ครับ กันน้ำแล้วก็เป็นแนวเขตแดนนะครับ แล้วก็ตอนนี้จะเชื่อมนะครับ แปลงนี้ นะครับ เอาท่อมาวางก็จะเชื่อมนะครับ แปลงไม้ป่าเพื่อเวลามีทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ก็จะบางต้นก็ต้องเอาต้นยางออกนะครับ ต้นยางออกหรือไม้ป่าออกบ้างนะครับ ต้นสองต้นไม่เป็นไรนะครับ เพื่อความสะดวกเนี่ย ต่อไปเราเรา ใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยใส่รถซาเล้งในกระสอบแล้วก็ขี่นะครับ หนึ่งแถวก็หนึ่งถนนก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งสองสามสามแถวยางนะครับสามแถวยางสามแถวไม้ป่า อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของยางนา นะครับ ผมก็จะปลูกนะครับ แถวแรกที่เราเห็นใบนานๆนวลไม้แดงนะครับ ไม้แดงต่อด้วยสักทองพะยูงนะครับ ยางนา แปลงนี้อันนี้ก็เป็นมะฮอกกานีนะครับ ปลูกพร้อมกันหมดนะครับ ต้นไม้ แล้วก็จำปาทอง นี่ครับคือทำถนนเอาไว้นะครับ ไว้รถสลิงนะครับ รถไถ ตัวรถไถเล็กที่ผมใช้อยู่ก็เวลา นะครับไถดิน เวลาตัดหญ้านะครับ นี่ก็ทำถนนเชื่อมเอาไว้ นะครับ อันนี้ก็แถวนี้ปลูกจริงๆปลูกไอตัว พะยอมนะครับ แต่ว่าหนอนเจาะหมด นะครับ แล้วก็ยางนามาแซม ยางนาก็โตดี อันนี้ตะเคียนทองนะครับ ตะเคียนทองก็เจอเนี่ยครับปัญหาคือหนอนใช่นะครับ แล้วก็หัก แปลงนี้นะครับ ผมวางโครงการเอาไว้ประมาณสาม step นะครับ step แรกก็คือ เราจะสร้างรังมดแดง ซึ่งตอนนี้ก็เริ่ม ที่จะมาอยู่แล้ว นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ นี่นะครับรังมดแดงครับ คือจะเลี้ยงมดแดงนะครับ ในส่วนของไม้ป่า กับยาง ครับยางแปลงนี้ก็จะไว้สักประมาณสิบ สิบกว่าปีถึงจะเบิกกรีดนะครับ ก็ไม่รีบให้ต้นมันสมบูรณ์ก่อน นะครับอ่า step แรกก็คือเราจะเลี้ยง มดแดงนะครับ เพื่ออ่าให้มันอยู่กับไม้ป่าที่เราปลูกเอาไว้ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเข้ามาอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว นะครับ step ที่สองนะครับ ผมก็จะเรื่องของเห็ดนะครับ ในกลุ่มของไม้บางชนิด เช่นไม้พะยอมนะครับ ไม้ยางนานะครับ พวกนี้ก็จะมีเห็ด เดี๋ยวเราก็จะเอาเชื้อเห็ดมาใส่เพิ่มเข้าไป นะครับ step ที่สามนะครับ ก็จะเลี้ยงในกลุ่มของผึ้งหรือชันโรงนะครับ ก็จะแถวที่เราเว้นเอาไว้อย่างนี้ครับ เราก็จะเอารังมันนะครับ เดี๋ยวต้องไปเลื่อยไม้ ผมมีไม้พวกอย่างนี้ที่เราเว้นไว้เยอะนะครับ เลื่อยแล้วก็แช่น้ำเอาไว้สักปีหนึ่งแล้วก็มาทำรัง นะครับ อาจจะทำในแถวที่เรามีรถขะเนี่ยครับ แล้วเราก็เลี้ยงในฝั่งของฝั่งนี้นะครับ แล้วฝั่งนี้ ครับ เพราะว่าที่จะเลี้ยงเพราะว่าต่อไปนะครับ ไม้ป่าพวกนี้ก็จะมีดอก มีดอกมีเกสรมีออกลูกออกผลนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะในกลุ่มของกำเกลาเนี่ยดอกก็จะหอมพยอมดอกก็เยอะพวกผึ้งผึ้งจะชอบ นั่นคือ step ที่สามคือการเลี้ยงผึ้งสาม step ตอนนี้ครับที่วางเอาไว้ แต่ก่อนที่จะถึงตรงนั้นนะครับ เราก็มาจัดการแปลงนี้ผมมาซื้อตอนยางเขาอายุสามปีแล้วนะครับ ก็ไม่ได้วางแผนในทีแรก ตอนนี้ก็คือเรามาเริ่มวางแผน ครับก็ มดแดงก็เริ่มมีแล้วครับในยอดยางเริ่มมีแล้ว ครับมันก็อยู่ อันนี้ก็เป็นถนนเส้นกลางยังทำไม่เสร็จนะครับ เส้นกลาง แล้วก็จะแต่งสระน้ำก็มีสระน้ำอยู่นะครับ ถ้าเราเลี้ยงมดแดงมดอะไรก็เดี๋ยวเราก็จะทำดึงเชือกนะครับ โยงเชือกอะไรต่างๆ นะครับเลี้ยงมดแดง พอเลี้ยงเห็ดแล้วก็เลี้ยงผึ้งนะครับ นี่เราจะอ่านี่ครับเอาออกไปนะครับ นี่ก็มีไม้ไผ่ ก็เดี๋ยวตรงนี้ก็จะแต่งตรงนี้ก็จะ อ่าให้ชันขึ้นให้สูงขึ้นอีกแล้วก็ปล่อยท่อระบายน้ำ ไผ่ก็ไม่ได้แต่งนะครับ ดูต้นใหญ่ นี่ครับอันนี้ไม้แดงนะครับ ไม้แดงของครับนน สูงเท่ากับยางแล้ว ยางอายุหกปีเจ็ดปี ไม้แดงสามปีสี่ปี ความสูงเท่ากันละ อ่าแปลงผมปลูกก็คือสาม สามนะครับ ระหว่างต้นสามเลยนะครับ ปลูกยางสามคูณเจ็ดแล้วก็มาใส่ไม้ป่าก็คือตรงกลางสาม สามสามเลยเนี่ยโดนนิดนึงไม่เป็นไรนะครับ ดูลำต้นไม้แดงอ๋อนี่มอกกานีนะครับ สิ่งที่โตไม่ดีก็คือพวกมะค่าพวกประดู่ครับ อ่าเนี่ยครับมะค่าประดู่ไม่ค่อยโตก็เลยเอาไม้อื่นมาแซมอันนี้ก็เป็นถนน นี่ถนนตัดกลาง นะครับ อ่าเราทำถนนไว้อย่างนี้นะครับ ต่อไปเลี้ยงผึ้งนะครับรังผึ้งนะครับ เลี้ยงมดแดงนะครับ แต่ก็ต้อง อ่ามีอาจจะต้องมีรั้วนะครับ หรือว่ามีคนอยู่ หาคนงานมาอยู่นะครับ เพื่อ อ่าไม่เช่นนั้นก็จะไม่ค่อยเหลือ ครับ นี่ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นถนนด้านข้างนะครับ แต่นี่เป็นสักทองนี่นะครับ สูง ตรงนี้ก็ต้องเอาออกบ้างนะครับ เน้นเอาออกบ้างครับ ยังเหลือดีกว่าเรา ทำงานยากทำกิจกรรมยาก สักทอง แล้วก็พยุงนะครับ ไม้ถ้าปลูกร่วมกับยางสังเกตไหมครับพยุงก็มีการแตกแต่ว่าข้อพยายามที่จะสูงขึ้นไปข้างบนเยอะ อันนี้ยังไม่นี่ผมใช้รถไถตัวเล็กของผมตัดนะครับ แล้วก็ให้แมคโครแต่งอีกรอบหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็ให้แต่ง วิ่งแนวก่อนนะครับ ให้รถวิ่งแนว อ่านะครับ วิ่งแนวเสร็จเดี๋ยวเราก็จะมาขุดคู นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คืออ่าผมก็ทำนะครับแปลงปาล์มแปลงไม้ป่าแปลงยางนะครับ แต่ก็พยายามให้กิจกรรมมันสามารถสะดวกสบายนะครับ ก็ ลงทุนนิดนึงนะครับ เพื่อ เอ่อเราใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่านะครับ นี่นะครับผมไม้ป่ากำลังสวยนะครับ ยางก็กำลังสวยนะครับ ยางสมัยนี้เจ็ดปียังเบิกกรีดไม่ได้นะครับ โอเคฝากติดตาม YouTube อันไม่เจอวันไม้ด้วยครับครับ สวัสดีครับ